สวัสดีครับ วันนี้วันที่8นะฮะ8มิถุนายนนะครับเหลืออีก8วันเนาะ ก่อนใครยังไม่นอนนะครับก็เข้ามาฟังนะครับ จะเอาไปเล่นหรือไม่เล่นก็ตามแต่นะฮะเราจะเอางดคลิปนี้นะครับเป็น EP ที่75นะครับ ในปี64แล้วก็เป็น คลิปที่6สำหรับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูด3ตัวตรงแบบเสี่ยงๆนะครับคือใช้ตัวเคลียร์มากนะแต่มันจะเหลือน้อยตัวนะครับ จะเหลือน้อยตัวนะครับ3ตัวตรงแบบไม่เบิ้ลนะครับแบบไม่เบิ้ล48ชุดเองนะครับ48ชุดตรงๆแบบไม่เบิ้ลนะครับงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ ก็ถ้าชอบก็จัดไป ตัวละ10บาทก็480เนาะ ที่ลงสีไว้ให้ก็เป็นตัวที่เราเน้นหน่อยนะเราเน้นหน่อย งวดที่แล้วผมเน้น872นะ แทง872ไป200บาทละ900มันก็180,000เนาะ รอดตาข่ายไปได้ ไปออกหวย ทูบซะงั้นอ่ะ งง <coughs> ครับมี48ชุดนะชอบก็จัดไปนะครับไม่ชอบก็ดูเฉยๆติดไปนวมไว้มันก็ดีนะครับ ไม่ต้องไปทำเองนะไม่ต้องไปทำนะครับ เสียเวลา ถ้าท่านไม่ชอบก็ไปหาเลขมาตัดเอาในนี้ก็แล้วกันนะครับ ตัดเอาในนี้นะครับ เอาสูตรไปให้ไปทำเองก็ แต่ก็เข้าใจนะถ้าคุณไปทำเองมันถูกมันก็เป็นความภูมิใจนะ ครับ ครับ3ตัวบนงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ3ตัวตรงแบบไม่เบิ้ลนะครับแบบไม่เบิ้ล48ชุด เดี๋ยวจะมีเบิ้ลให้อีกด้วยนะฮะ นะครับงวดวันที่16นะฮะวันที่16ตัวเลขเหล่านี้คือตัวที่มาใช้เคลียร์ใช้ตัดนะฮะ สีดำนะครับ ทั้งหมด53สูตร ก็ถ้าไม่มีสูตรใดผิดเลยนะก็อยู่ใน48ชุดนี้นะครับ ในกรณีนี้ไม่เบิ้ลนะฮะ ตอนนี้จะให้ดูเบิ้ลนะครับให้ดูเบิ้ล ถ้าเกิดมันเบิ้ลนะครับ เราก็ไม่รู้มันจะออกไงนะฮะ ครับในกรณี3ตัวตรงถ้ามันเบิ้ลนะครับ ถ้ามันเบิ้ลก็ดูชุดนี้นะครับ ไม่ใช่สีดำนะสีดำเป็นตัวตัดตัวเคลียร์นะครับ สีแดงนี่นะครับ24หางนะครับ24หาง ในกรณีถ้าเบิ้ลนะครับ ก็ลองเสี่ยงดูนะฮะมันน้อยตัวก็เป็นเสี่ยงนะเพราะว่า3ตัวตรงนี้มันมีพันชุดนะ มันมีพันหาง ตัดแค่เหลือเท่าไหร่ เหลือ เมื่อกี้เหลือ48กับ24นะเป็น72นะเหลือ72จาก 1,000 เหลือ72ก็วัดนะวัด ไม่ต้องไปทำนะครับก็เอานี้แหละครับไปเลือกเอาถ้าไม่ชอบใจก็ไปเลือกเอา ถ้าไม่ชอบใจหมดฮะ ผมไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับเพราะผมทำก็เล่นเองก็ต้องการถูกอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใครทำหวยก็ไม่อยากให้ผิดนะฮะไม่อยากให้ผิด เพราะนั้นเมื่อไม่อยากให้ผิด มันก็น่าจะเชื่อใจกันได้เนาะ ก็ไม่ต้องไปทำให้เมื่อยนะฮะ แต่ถ้าคนอยู่ว่างๆจะทำก็ทำใจนะครับ มันตรงกันในนี้ก็เอาไปนะครับ ก็ตัดออกเยอะเลยฮะ ชุดเต็ง แบบเบิ้ลนะ ก็ตัดจะเหลืออยู่24ชุดนะครับ24ชุด ไม่เบิ้ล48เป็น72ไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ล48ใช่รวมทั้งหมด72หางนะครับ โอเคนะครับ3ตัวตรงงวดวันที่16มิถุนายนนะครับเหลืออีก8วัน ครับหวังว่าคงไม่ไปตรงกับเลขอันอีกเนาะ เลขธูปเลขเทียนอะไรนะนะ <laughs> ถ้าออกอีกผมก็เชื่อแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีจริง <laughs> โอ้ย ครับอันนี้แบบไม่เบิ้ลนะครับมี48หางนะครับ3ตัวตรงนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับก็4 ทุ่ม 4 ทุ่มพอดีเนาะ4 ทุ่ม 2 นาทีนะฮะ 22:02 น.ราตรีสวัสดิ์ครับขอให้ท่านสมาชิกทุกคนโชคดียังไงกดไลค์ด้วยนะกดไลค์ NIKE ไลค์แปลว่าชอบยกหัวแม่โป้แหเมื่อมือขึ้นนะเพื่อจะได้กระจาย เผื่อแผ่ไปถึง คนอื่นด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ